มือถือน่าซื้อประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ช่วงราคา หนึ่งหมื่น บาทจนถึง สองหมื่น บาทเลย พิกัดของสินค้าจะอยู่ที่ใต้วิดีโอหรือว่าอยู่ที่หน้าช่องนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากช่วยกดหัวใจกดไลค์ผมสักนิดหนึ่งนะ รุ่นแรกของวันนี้นะครับผมกับ Poco x สี่ gt รุ่นนี้จะอยู่ในช่วงงบราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนอยากได้เครื่องแรงชาร์จเร็วนะครับ เน้นเล่นเกมเป็นหลักเลย แต่จะบอกว่ากล้องเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับ ถ่ายออกมาได้สวยแล้วก็หวังพึ่งได้แน่นอน ในงบ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับผม ผมคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมประทับใจที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลย มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันนะครับผม รุ่นนี้ตัวหน้าจอนะจะให้มาเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความลื่นไหลให้มาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ตัวจอเนี่ยรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะครับ แล้วก็ Dolby Vision ด้วยนะครับ ดันแสงสว่างได้สูงถึง หกร้อยห้าสิบ นิตส์ ความกว้างของหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus ใส่กระจก Gorilla Glass เวอร์ชันห้า มาด้วย ประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะรันบน Android สิบสอง นะครับ แล้วก็มี ยู ไอ ที่มีปัญหาเช่นเคยนะครับ เตรียมใจนิดหนึ่งนะครับผม ซี พี ยู นะครับ เป็น MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ซี พี ยู แบบ ห้า นาโนเมตรนั่นเอง ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่แรงมากๆนะครับผม เทียบเท่ากับ flagship เลยนะครับ ในราคาแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากๆจริงๆ ซึ่งในราคานี้นะครับ คุณจะได้แรมที่ แปด กิก ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องนะครับผม หวังพึ่งได้นะครับผม สูงสุดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ใส่ลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ แล้วก็มีระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยถึง หกสิบเจ็ด วัตต์เลย ใครสนใจรุ่นนี้นะครับผมก็ไปตามกันได้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าพิกัดอยู่ที่หน้าช่องหรือที่ใต้คลิปวิดีโอนั่นเอง รุ่นที่ สอง Motorola edge สามสิบ รุ่นนี้จะอยู่ในช่วงงบราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนต้องการจอสวย จอลื่น เน้นการใช้งานลื่นไหลนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ที่เขาให้มาเนี่ยแรงเหมือนกันนะ แต่ในเรื่องของกล้องเนี่ยส่วนตัวผมเฉยๆนะ อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเน้นความ clean ไร้บั๊กมากวนใจนะครับ มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะครับ ตัวจอของเขานะครับจะให้มาเป็นแบบ AMOLED เลยนะครับ เป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่มีสีถึง หนึ่งพัน ล้านสีเลยนะครับ สีสวยสมจริงแน่นอนนะครับ ความลื่นไหลให้มาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ หน้าจอกว้าง หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ใส่ Corning Gorilla Glass เวอร์ชันสาม มาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจอที่ดีรุ่นหนึ่งเลยนะ Performance ของรุ่นนี้นะครับ จะรันบน Android สิบสอง นะ แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็น Android สิบสาม ได้ด้วยนะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus นะครับผม ก็แรงขึ้นมาจาก เจ็ดเจ็ดแปด ธรรมดาขึ้นเยอะเลยนะ ในราคานี้คุณจะได้แรมที่ แปด กิก ความจุที่ ห หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องนะครับผมสูงสุดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รวมถึงเลนส์ Ultra Wide ด้วยนะครับ ก็ให้มาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกล้องในรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับผมอาจจะไม่ได้สีสวยมากนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้นะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ มีลำโพงคู่มาให้นะครับ สแกนลายนิ้วมือที่ใต้จอให้มาด้วยนะครับผม แบตเตอรี่ สี่พันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ระบบชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ ใครสนใจรุ่นนี้นะครับผมก็ตามที่พิกัดเลย รุ่นที่ สาม Xiaomi 11T Pro รุ่นนี้จะอยู่ในช่วงงบราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แน่นอนขึ้นชื่อว่า Xiaomi เนี่ยจะมาพร้อมกับสเปคที่โดดเด่นเกินราคาอยู่แล้วนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้เครื่องแรงมากๆ เล่นเกมเยอะๆ ได้จอ โอ แอล อี ดี สวยๆ แล้วก็ระบบชาร์จแรงๆเลย ที่สำคัญเนี่ยกล้องไม่ขี้เหร่นะ หวังพึ่งพาได้แน่นอน สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะครับ ตัวหน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED เลย ความกว้างที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ให้ความลื่นไหลมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus Dolby Vision เนี่ยให้มาอย่างครบครันเลย ในส่วนของ performance นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Android เวอร์ชันสิบสอง สิบสาม หรือยังนะครับ เพราะว่าสเปคที่ผมได้มาเนี่ยยังเป็นแค่ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด อยู่นะครับ ใครใช้อยู่เนี่ย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ซี พี ยู ที่เขาเลือกใช้นะครับ ตัวแรงเลยนะครับ กับ Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี เป็น ซี พี ยู แบบ ห้า นาโนเมตรนะครับ ในราคานี้คุณจะได้แรมที่ แปด กิก ความจุถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันอย่างจุกๆเลย ในเรื่องของกล้องนะครับผม อย่างที่บอกไปว่าหวังพึ่งพาได้แน่นอนนะครับ กล้องมีความคมชัดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยนะครับ แล้วก็ได้ภาพที่สวยแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีด้วยนะทุกคน กล้องหน้าที่ สิบหก ล้านพิกเซล ใส่ลำโพงคู่มาให้นะครับ ระบบเสียงเนี่ยจูนด้วย Harman Kardon ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยระบบชาร์จเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลย เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ให้สเปคมาอัดมาเยอะมากๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ แต่ก็ต้องระวังเรื่องบั๊กด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ พิกัดที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ หรือว่าที่หน้าช่อง รุ่นสุดท้ายนะครับ iPhone 11 ในรุ่นสุดท้ายนี้ขอหยิบฝั่ง Apple มาซะหน่อยนะครับ ราคามือหนึ่งตอนนี้จะอยู่ช่วงประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ไม่เกินนี้ ยิ่งถ้าเป็นมือสองนะ ยิ่งราคาไม่ถึงไม่ถึง หมื่นห้าพัน ด้วยนะครับผม มือสองเนี่ยราคา หมื่นห้าพัน เนี่ยได้ สิบเอ็ด Pro เลยนะ สเปคของรุ่นนี้เนี่ยทุกอย่างอยู่บนความพอดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Apple เนี่ยมันทำ device ออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับผม ทั้งเรื่องจอ เรื่องความแรง เรื่องกล้อง แล้วก็เรื่องแบตเนี่ยก็ว่าไม่ได้นะทุกคน ถึงจะไม่มีระบบที่ชาร์จเร็วมากขนาดนั้นนะ แต่ว่าแบตเขาเนี่ยให้มาน้อยกว่า Android หลายๆรุ่นมากๆนะครับ แต่ทำไมถึงใช้ได้ยาวนานเท่าๆกัน เพื่อนๆลองไปดูคลิปที่เขา test กันนะครับ iPhone เนี่ยมักจะติดอยู่อันดับต้นๆที่ให้แบตเตอรี่มาอึดที่สุดนะครับผมในช่วงนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะทุกคนอ่ะมาเล่าสเปคคร่าวๆของ iPhone 11 สักนิดสักหน่อยละกันนะครับผม ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นแหละ ความสว่างเนี่ยก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับ ถึง หกร้อยยี่สิบห้า nits นะครับ หน้าจอเนี่ยประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม ความละเอียดเนี่ยจะประมาณ เอช ดี Plus ไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ถึง Full เอช ดี นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครซื้อ iPhone ไปใช้เนี่ย อัปเดต iOS ไปยาวๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ถึง iOS สิบหกจุดหนึ่ง แล้วด้วยนะครับผม ชิปเซ็ตนะครับ Apple เอ สิบสาม นะครับ แน่นอนว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ยังเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลแน่นอน แรมเนี่ยให้มาแค่ สี่ กิกนะครับผม กับราคา สองหมื่น แต่ว่าก็ด้วยระบบของเขาเนี่ยทำให้เขาใช้งานได้ถึงแรมแค่ สี่ แต่ก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ แต่ไม่ควรจะเอาไปเปรียบเทียบกับ Android RAM สิบสอง หรือว่า RAM สิบหก นะ ยังไงก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว ลำโพงคู่ก็ใส่มาให้นะครับผมมี Face ไอ ดี ด้วย โอเค ถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นไหนนะครับ ก็พิกัดที่หน้าช่องได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ใต้วิดีโอเนี่ยก็มีลิงก์ให้เช่นกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบรุ่นที่ผมเอามาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบรุ่นไหน ราคาไหนรุ่นไหนน่าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ มันจะมีอีกหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะครับผมในช่วงราคา หมื่น ถึง สองหมื่น บาทเนี่ย คือผมก็แนะนำเท่าที่แนะนำได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากแนะนำรุ่นอื่นเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย